เป็นยังไงครับกับคู่หลังกำแพงเซอร์ไพรส์แบบสุดๆไปเลย
สุด
เซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยค่ะ คือตอนแรกอะเราชัวร์มากเออตอนตอนแรกเราชัวร์มากว่าจะเป็นผู้ชาย
ๆค่ะ
เพราะว่าเป็นเพลงร็อกเป็นเพลงแบบแบบต่ำนิดนึง
อ่า ใช่ เออ
แล้วเราก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะคงไม่หรอก
อ่า
อ่ะโอเค คิดไปเป็นผู้ชายก่อนเลยนึกว่าวันนี้จะมีโอกาสเจอ
พูดเลย
กระทิงนภัส
เออ
บ้าง
คุณหลุยเขาก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาอยากแบบคิดว่าเป็นผู้ชายเป็นแบบคนที่เขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ คือให้ทีมงานเต็ม ambulance ไปแล้ว
อืม
ถ้าเป็นนันทพัฒน์ออกมาเนี่ยแอนโทเป็นลม
เออ
ถ้าเป็นกระทิงออกมาหนูเป็นลม
เออ
แล้วก็คุยกันไปแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นแอชลี
อ่
เออ
แต่พอมาปุ๊บคือเกินคาดมากๆค่ะ
า
แล้วก็ดีดีใจค่ะที่เป็นน้องอุ่มอิ่มค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอถามความรู้สึกน้องบุ๋มบิ๋มหลังกำแพงวันนี้ครั้งแรกในชีวิตของเราเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะที่ต้องมาร้องเพลงให้แบบต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องมาร้องเพลงกับโหแบบนางงามในดวงใจขนาดนี้ <laughs> ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าอย่างอย่างปกติเราก็มีแค่หน้าที่เล่นวอลเลย์บอลเนาะแล้ววันหนึ่งเราต้องมาแบบทำอะไรนี้เอ่อทำอะไรใหม่ๆแบบนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะตอนนี้ยังไม่หายตื่นเต้นเลย
ตอนที่ที่มาติดต่อไปเป็นยังไงบ้างครับพอรู้ว่าต้องมาเซอร์ไพรส์แอนโทเนียกับแอนนาเสือหน้ากำแพงอะไรอย่างเงี้ย
หนูตอนแรกหนูไม่มั่นใจเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราไม่กล้าแสดงออกอยู่แล้วเราเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วทีเนี้ยพี่แขกก็บอกว่าอ่ะขอลองสักครั้งคืออยากอยากอยากให้ก็แบบแม่มีคนแบบเขาให้ไปร้องข้ามกำแพงอะไรเงี้ย
คุยมีปรึกษาพี่แข
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วพี่แขกก็เลยบอกว่าเออต้องต้องทำอะไรใหม่ๆสักครั้งแต่หนูก็ยังไม่ได้บอกว่าแบบ
มามามาคลิปนี้ใช่ไหม่คะ
อะไรยังไงใช หนูก็ไม่ได้บอกแต่
เขาห้ามหลุด
ใช่ค่ะเพราะหนูหนูก็ได้หนูได้แค่บอกว่าแม่ทำยังไงดีเขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ ครับดีใจไหมครับที่ได้ร่วมงานกันครั้งแรกกันด้วยทั้งหมดเลยว่าเป็นคนเก่งระดับประเทศกันทั้งหมดเลยสามคน
ดีใจครับแม้ว่าเราจะมาคนละแบบเส้นเส้นแม้ว่าเราจะมาคนละเส้นทางกันละกันอย่างพวกเราเป็นนางงามน้องเป็นนักกีฬาแต่ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนประเทศไทยเหมือนกันค่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นต้นปีที่อยากให้ทุกคนแบบภูมิใจในความในความเป็นไทยแล้วก็ร่วมเชียร์ตัวแทนประเทศไทยไม่ว่าสายไหนให้ไปสู่
เออ
global ในอนาคตฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าในที่สุดเราก็คือทีมไทยแลนด์ด้วยกันแม้เราจะเป็นนางงามหรือว่านักกีฬาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเราก็อยู่ทีมเดียวกันมาจากประเทศเดียวกันแล้วว่าเราควรที่จะเชียร์แล้วก็รักกันด้วยกันค่ะ
แต่อีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์คือไม่เคยเห็นลุคนี้ของ
ไม่เคยเ
ใช
นักกี่ฬา
ลย
ถึงตอนแรกเรา
วอลเลย์บอลทีมชาติไทย
ฮะ
คือหันหลังแบบใคร
ใครนะ
ใครอ่ะ
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแค่อยู่ในเงาเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบคนแบบเป็นนักกีฬาที่แบบ
เนี่ย
ใช่เราสูงด้วยหุ่นดีด้วยแล้วแบบพอเห็นนางแบบเจอที่ไหนนางแบบเจอที่ไหนอ๋อพอหันมาเฮ้ย
เนาะถูกไหม เดี๋ยวผมต้องไปดูนะเพราะว่าพอพี่ๆเขาเปิดหลังกำแพงมาแบบว่าแต่ละคนดูตกใจแม้กระทั่งคนที่แบบที่เห็นตอนแรกๆยังตกใจเลย
อุ้ยตื่นเต้นเลย ก็ตอนที่จังหวะที่กำแพงเปิดอะค่ะคือหน้าทุกคนแบบช็อกมาก
ใช่
แล้วหนูก็คือต้องถือไม้มือสั่นอยู่อย่างเงี้ยมือสั่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบ
สั่นเลย
อึ้งอยู่แล้วแล้วเหมือนทุกคนเขาช็อกหนูเองก็ช็อกเหมือนกันหนูก็เกรงเหมือนกัน
อันนี้คือสวยสุดในชีวิตของเราเลยไหมอืมที่เราตั้งใจทำเพื่อหลังกำแพงเพื่อ
หนูว่า
The Wall Song เลย
หนูว่าสุดๆแล้วค่ะวันเนี้ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนลุ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องสวยมากอะ
สวยจริง
คเปลี่ยนอะไรใหม่จนหนูแบบอ๋อนี่ใช่ฉันจริงๆเหรออะไรเงี้ย ค่ะ
อ่ะฝากถึงความสนุกสนานแล้วก็ฝากแฟนๆที่คอยเชียร์พวกเราและได้มาสนุกสนานร่วมกันครับใน The Wall Song ครั้งนี้ครับคุณบิมแม้เป็นตัวแทนประเทศเลยเพราะว่าเหมือนแฟนๆจะได้เชียร์หนูติดตาม
อ้าวหนู อ้าวเหรอ
ใช่
ได้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่อนากับพี่แอนโนฝากที่หลัง
ค่ะก็ เดี๋ยวนะ
ฝากได้ครับ
แบงค์เลย ก็ฝาก
ไม่เป็นไรเข้าใจตื่นเต้น
ฝากแฟนๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นสายสปอร์ตหรือว่าจะเป็นสายนางงามนะคะยังไงก็ฝากติดตามเทปนี้ด้วยค่ะพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ คือหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรายการแน่นอนค่ะ
อยากมาอีกไหมอยากมาอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกนะคะ
รีบมาอีกแน่นอน
อ่าไอเนี่ยฝากน้องหน่อยไหมฝากให้ช่วยเชียร์อะไรอย่างงี้กันเนาะ
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามน้องด้วยนะคะแล้วก็ทีมชาติไทยนะคะในทุกสปอร์ตเลยนะคะแต่อยากถ้าอยากได้แบบความแบบ วุบวับวุบวับในหัวใจแบบไม่คุไม่ไม่รู้ว่าจะจะจะเป็นลมหรือว่าจะมีชีวิตก็ติดตามวอลเล่นะคะเขาไม่ให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แล้วก็ต้องไปดูในสนามด้วย
ใช่ต้องไปดูที่สนามนะคะคือดูทีวีเรายังเลือกได้ที่จะแบบโอ้ไม่มองหรือว่าแบบเอาแบบนี้แบบนี้แต่ว่าในสนามคือแบบสุด
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เชียร์เขา ใช่
เชียร์กันแบบ
ยอดมากๆเลยค่ะ
อ่าอันนั้นเสริมไปเสริมอะไรไหมลูก
คือหนูพูดเลยนะว่า สุดยอดมากเทปนี้ค่ะ แล้วก็ความสนุกอะเต็มโดยเฉพาะพี่ปุ๋ย คือหนูต้องยกให้ดีเจนุ้ยจริงๆก็เชื่อว่าดีเจนุ้ยน่าจะหลับฉ่ำอยู่วันนี้น่าจะใช้พลังงานไปเยอะฝากทุกคนติดตาม The War Song แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เฮ้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ แต่อินเสิร์ต